ลูกค้าถูกเสมอเรื่องนี้จริงหรือเปล่านะคะ วันนี้เรามีคำตอบมาให้หน้าที่หลักนะคะของคนที่เป็นผู้ให้บริการแบบพวกเรานะคะ มีอยู่ 3 หน้าที่หลักด้วยกัน 1 ค่ะ ให้บริการด้วยความเป็นมืออาชีพ 2 นะคะ เรามีหน้าที่สร้างบรรยากาศด้านบวกให้กับลูกค้า และ 3 ค่ะ คือคำตอบของข้อนี้เลย คือเรามีหน้าที่ช่วยเหลือลูกค้าในการแก้ไขปัญหาของเขานั่นเอง หมายความว่าเวลาที่มีปัญหาเกิดขึ้นไม่ว่าจะเกิดจากความผิดของลูกค้าเอง หรือความผิดของเรานะคะ เรามีหน้าที่ที่ต้องช่วยกันแก้ไขปัญหาให้เขานั่นเองค่ะ เราอาจจะไม่ได้มีหน้าที่มาบอกว่าใครผิดหรือว่าใครถูกแต่เรามีหน้าที่ที่จะมาช่วยเขาในการแก้ไขปัญหาให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนั่นเอง เพราะฉะนั้นนี่คือคำตอบค่ะ ว่าลูกค้าถูกเสมอจริงหรือเปล่า บางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องตัดสินก็ได้นะคะ ว่าใครถูกหรือใครผิด แต่ว่าเพียงแต่ว่าเราทำหน้าที่ของเราในการช่วยแก้ไขปัญหาให้ดีที่สุดนะคะ